อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมโอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นในส่วนของ skin ที่เพื่อนๆรอกันมาโคตรจะนานแล้วก็นานนานนานมากๆเลยนะครับก็เป็น skin เทศกาลสีเลือดของมาดามเรสนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหวันนี้ก็ได้ดูกันแล้วนะเพื่อนๆคงจะได้ แบบดีใจกันทั่วหน้าเลยนะ แต่หาพูดก่อนนะบอกเลยว่า skin นี้เป็น skin ที่ผมดูแล้วว่ามันสวยนะแล้วก็เข้ากับคำว่า skin ทองมากๆเลยนะในบางตัวเนี่ย ผมว่าในตัวละครบางตัวเนี่ยถึงจะแบบว่าออกมาเป็น skin ทองแต่เอาความจริงเลยนะผมว่ามองมองในหลักความจริงแล้วผมว่าบาง skin ยังดูเหมือนไม่ใช่ skin ทองอ่ะเออแต่ในส่วนของมาดามเรสเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าออร่านางนี่จับใจมากครับแบบคือน่ารักแล้วก็แบบมีความสวยแบบ เป็นราชินีอ่ะเออราชินีสีเลือดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ ชุดเขาเนี่ยจะออกมาในเกมของชุดเดรสหรือเปล่าเขาเรียกว่าเดรสปะ <laughs> แล้วก็สวมมงกุฎด้วยนะครับมงกุฎเนี่ย <laughs> ก็น่ารักไม่เบาเลยนะ มาเซ็กซี่มากครับผมนะชุดนี้แบบใครเห็นแล้วก็ต้องแบบ ต้องตายต้องตายครับ <laughs> โอ้ลองหน้าก็แบบจะสวยๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีไฟใต้ตาด้วยนะครับนะ skin นี้นะ มีผีเสื้อบินออกมาด้วยนะครับนะโอ้ยอาจจะมีเสียงอะไรแทรกบ้างต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับนะ โอเคอ่ะไปดูด้านหลังกันหน่อยด้านหลัง อืมด้านหลังก็แบบจะเปิดหลังนิดนึงนะจะเปิดตรงแถวแถวไหล่แล้วก็เห็นช่วงหลังนิดนึงนะครับ skin นี้นะ ก็สวยสวยนะใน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 บรรดา skin ทองที่ออกมาของมาดามเรสเนี่ยผมชอบของ skin นะเป็นมาดามเบลล่ากับเทศกาลสีเลือดนะแล้วมองผมว่าเข้ากับคำว่า skin ทองจริงๆ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันท่าทางกันดีกว่านะครับโอเคแอนิเมชันท่าทางมาก็อืม อืมอันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าไอ emote คำนับเนี่ยมาจากใครนะ มาจากมาดามเรสนั่นเองนะครับนะมาดามเรส skin นี้นะคำคำนับของเขาเนี่ยน่ารักมาก อืม ใช้ได้ใช้ได้นะ skin นี้ใช้ได้เลยน่ารักมากแล้วสวยมากโอ้โหคือแบบออร่าแบบเต็มพิกัดจริงนะ ดูดิมีแบบพวกอิงห้อยมีอะไรออกบินมาตลอดเลยนะแล้วก็เปิดกระจกมาจะมีนก แล้วก็มีเงาตัวเองนะครับ ตัวกระจกของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากเดิมด้วยนะครับ จริงๆกระจกแบบเดิมเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเป็นกระจกแบบสี่เหลี่ยมแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ เออ ก็อันนี้ก็เปลี่ยนมานะ โอเคเราเอาประดับมาด้วยนะครับ เป็นอะไรก็กา perfect อ่ะก็กา perfect ของบราเบล่านั่นเองนะ เอามาใส่ใน skin นี้เพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมสักหนึ่งเกมกันดีกว่านะ เพื่อนๆน่าจะรอกันมานานแล้วนะครับไปกันเลยจ้า อ่ะโอเคเราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อ๋อเจอแดนบทสีเชียดด้วยโอ้โหผมเลยยังชอบเลย จริงๆนะด่านนี้มาดามเลสได้เปรียบอยู่นะ อ่าก็ดูรูปร่างหน้าตาของมาดามแมรี่กันด้านหลังนะครับ อืมเอาวะอ้าวเจอ little girl ว่ะสาวน้อยว่ะครับสาวน้อยเหรอดักไม้เหรอดักไม้เหรอโอ้เด็กดื้อมันต้องโดนอะไรนะเด็กดื้อมันต้องโดน แฟบโอ้ยไม่โดนเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วตัวแป๊บๆตัวเล็กวิ่งไวเหลือเกินตัวเล็กแล้ววิ่งไวเหลือเกินนะเฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะแบบนี้ก็โดนไปหนึ่งทีอีคาปอร์ตไปก่อนนะครับผม อ๋อ จริงๆตัวสาวน้อยเนี่ยตัวเล็กมากเลยนะผมว่าขี่หมูป่าได้พร้อมแบบพี่หมูป่าเลยนะลุงหมูป่าเนี่ย <laughs> หมูป่าน่าจะชุบไหวอยู่นะสองคนเลย อ่านอกเรื่องกันนิดนึง ไล่ๆกันมาก่อนไล่ๆกันมาก่อนอันแม่ของนกของเรายังไม่จ่ายบิงนะบิงยังไม่มาบิงยังไม่มารีบจ่ายไปไหนล่ะครับเอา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 ใจเย็นแต่ล่วงเออใจเย็นแต่ล่วงเอาวะหลวงพี่หลวงเอารีบรีบรีบจ่ายแรงไงไปไประเบิดอะไประเบิดอะโอ้ อ้าววะแบบนี้เราโดนวนแล้วนะครับผมตีโดนหรือเปล่าโอ้ยไม่โดนได้ยังไงกันก็แฟดมาเลยแฟดมาเลยก็ยังไงอะครับลดระยะเอานะแกนนะ โอเคเราขับโดนคุณหมอด้วยนะครับผม โอ้คุณหมออยู่บ้านเล็กเลยเหรอฮัลโหลเฮฮายกับกระจกผมหน่อยไหม อันนี้กระจกมาแล้วนะกระจกมาแล้วนะคุณหมออุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนตีมั่วก็ไม่โดนเหมือนกันแต่ฮาจิเมะหินแต่ฮาจิโอ้โห ฮาจิเมะ โอ้ นายเนี่ยโอ้เปแม่เหล็กเกินเห็นแมรี่สวยไม่ได้เปเกินโอ้ย เฮ้ยฮาจิเมะโอ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยเยอะไปเป้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินไปเกินไปแล้วเกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนะ ฮะเนี่ยฮะเนี่ยวิ่งแบบนี้เหรอวิ่งแบบนี้ก็ช้าตีโดนไปทีนึงก่อนนะครับผม อ้าววะ อ้าววะฮาจิเมะเหรออยู่ตรงนี้เหรอมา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 คุยกันหน่อยไหมมาคุยกันหน่อยไหมอ๋อหนอหนอโดนวะอืมอุ้ยไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลุกขึ้นมาแล้วยุ่งอีกไป ไปนั่งเก้าอี้ก่อนนะ นั่งเก้าอี้สวยๆกันตรงนี้นะจ๊ะน้อง little girl วิคุณหมอโดนขายไปรอบหนึ่งแล้วนั่นนั่นนั่นแน่อยู่กับแพงแต่ฝั่งบ้านเล็กกับเราอะ แหม วิ่งออกตัวช้างโดนขังแล้วจ้าน้องแก้วน้องแก้วน้องแก้วโดนแล้วอีกทีหนึ่งนะป้างเข้าไป ยังก่อนยังก่อนนะยังไปได้ไม่ไกลนะกระจกพี่ขั้นสามแล้วขั้นสองแล้วนะ อ้าวว่ามีเงาออกมาโอ้โหไอ้มั่วก็เกินไปหรือเปล่าล่ะครับ เอาวะครับ อ่ะมาเลยมา อันนี้ อันนี้เปิดหูขึ้นว่ะเปิดหูขึ้นกันลง ห้องไกลโอ้โอ้โอ้นกกันเฮ้ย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 นักเลงเกินนะนักเลงเกินนะป่าไม่เลงแบบนี้นักเลงเกินไปแล้วนะ ก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิอยากช่วยมากเหรอมาดิโอ้ดูดิดูดิเขาจะช่วยได้หรือเปล่าแหม วนเวียนกับแมรี่คนนี้เหรอฮะวนเวียนเหรอ อ้าวว่ะ อ้าวว่ะใจมันได้ อ้าวว่ะโปรคเบเตอร์ว่ะฮะจิเมะของเราว่ะใจแรกใจเลยว่ะแต่ก็อย่าลืมนะผมมีปิงอยู่นะ <laughs> ตัวแน่น้องสาวน้องสาวคิดว่าจะรอดแล้วจะรอดจากมือของพี่ไปกันนี้ได้โอ้โหโดนไปหนึ่งทีนะ โอ้โหอ่าฮะ กาวอีพึ่งนางไปอุ่นๆเมื่อกี้เลยจ้ากลับไปนั่งที่เดิมกันก่อนนะครับอ้าวว่ะน่าสำรวจเลยมันเอาอีกแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยแบบนี้แบบนี้ก็ทำไมล่ะครับทำไมล่ะครับมีเรื่องหรือเปล่าล่ะครับแหมน้องกั้งนี่เราไม่ได้เกเรเหลือเกินนะโอ้ยไม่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 ไกลวันนี้เดี๋ยวหลุดนะ ไกลวันนี้เดี๋ยวหลุดอีกนะอ่ายังไงยังไงโอ้ ปักเตี้ยปักเตี้ยว่าปรือลาวล่ะสู้โดนไปก่อนนะครับผม อ้าวว่ะไม่มีไทยเอ้ยมีไทยนี่หว่าไม่เอาเราเราไปไล่เอาไปไล่เครื่องดีกว่าเอ้ย วิวิวิแบบนี้แล้วต้องบิงนะต้องบิงแบบเท่ๆ
Without you, I feel torn like a sail in a storm.
เท่อ๋อเฮ้ยติดได้ไงวะเฮ้ย what the hell ติดได้ยังไงกันโอ้โหไหวแล้วครับ แต่ไม่สวยเท่าเซอร์นะตอนนี้เซอร์เซอร์โดนเครื่องโซนอยู่สามเครื่องนะอ้าวแม่เหล็กแล้วอ่ะ อุ้ยผักเกิน ยังก่อนยังก่อนนะเราอะยังก่อนโอ้บูทไม้ที่โดนขังตรงนี้เหรออุ้ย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  เอาสักคนดีกว่าสักคนที่เข้าใจสักคนที่รอคอยสักคนที่รอเราใครเอ่ยใครเอ่ยรอกันไง อีไลนี่มันดูดฟรีอีสปอร์ตจริงๆเลยนะ อ๋อไปจะไปนั่งกันก่อน อ้าวว่ะคุณหมอก็ใจมันช่วยเหลือเพื่อนเหลือเกินนะอ้าวว่ะตีแตกแผลมั่วไปหมดแล้วกันนี้ <laughs> เอ้ยทำไมทำไมทำไม นกเยอะอ๋อนกเยอะอ๋อก็หลอกไปตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ <laughs> อ้าวว่ะผมว่าน่าจะอยู่แค่ตรงนั้นกันนะ พังไม้ชูมาก่อน แหมอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะเรารู้ว่าอยู่ตรงนั้นกันนะ นั่นแหละอันแน่ ยังไงยังไงอีไลครุง อีไลครุงก็ยังไงอะเราว่าชอบหรอชอบปั่นไฟหรอไม่ให้ปั่นนะ ไม่ให้ปั่นนะ อ้าว เอาไอ้โนกันคนนี้คือมันจะเอาแม่เหล็กปลาผมไม่ได้เลยใช่ไหมได้ ได้ปลาพลาดไปดิ <laughs> แบบนี้ก็โดนไปดิครับผมโอ้โหเอาว่ะอ้าวว่ะอ้าวว่ะคงมันอย่างปั่นไฟมากๆเลยใช่ไหม เฮ้ยเสียไม่เอาดีกว่ามาเอาเครื่องดีกว่าจะโดนลากเครื่องนะ เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีไม่มีไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเก็บแม่เหล็กมาก่อน นอกั้นคุงนายอยากดึงเราหรือเปล่าล่ะครับเราเก็บแม่เหล็กแล้วนะ แต่ตรงนี้นะมีคุณหมอด้วยนะเอ้ยเราบีบิงนะบีบิงหลอกนะบ่หลอกบิงอ่ะไม่มีหลอกจริงๆอ่ะเฮ้ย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 ปั่นไฟเกินนะปั่นไฟเกินนะไม่ให้ปั่นนะไม่ให้ปั่นนะทำไมทำไมอยากปั่นไฟอ่ะอยากออกจากประตูเหรอไม่ให้ออกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ยังไงยังไงก็ล็อกหลบใส่พี่เหรอ เอ้พี่มาแล้วนะพี่มาแล้วนะโอ้โห จากเกมแรกที่ได้ เล่นมาดามเลฟมันอ่าแน่มีคนเปิดกล่องแล้วก็เชอเริ่มแม่ทีก่อนไป โอ้เราเนี่ยมันโลภมากนะคุณหมอนะโอ้ อ่าวะเสีย อ่าวะเกินไปหรือเปล่ามาบ่นแบบนี้นะครับโอ้เอาแม่ยังตามยังตามยังตามตามเป้าตามเป้าแบบนี้เขาเรียกเอาวะเอาวะมันจะเล่นเฟสว่ะมันจะเล่นเฟสแต่ผมว่ะ มันจะเล่นเก้าอี้เหรอทำไมทำไมทำไมเก้าอี้เหรอแล้วเราวางกระจกอะไรนี่ฮะ ดูกระจกก่อนนะถ้าออกมานี่โดนนะโดนนะโดนนะเอาวะโดนนะฮาจิเมะฮินากะฮาจิเมะฮินากะโอ้โอ้โหทั้งนกทั้งแม่เหล็กเหมือนนัดกันมา <laughs> ไม่เป็นไรเราเอาคนที่ไม่มีนกกันดีกว่านะตรงนี้ก็โดนไปก่อนหนึ่งทีนะจ๊ะ จ่ายบิงไปแล้วจ้าอีไลเฟสสองแล้วครับผมได้อยู่นะแบบนี้ อ้าววะอ้าววะใจมันลากการปั่นไฟเหลือเกินอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขโมยขโมยไม่มีคนขโมยโอ้โห อันนี้รอยเท้าหมอใช่ไหมแต่นี่รอยเท้าใครอันแน่ รอยเท้าฮาจิเมะใช่ไหมล่ะครับอันน่ะโอ้โหผลักอีกแล้วนะ ทำไมเราชอบผลักคนอื่นอย่างนี้อ่ะนายนี่ใส่ไม่ดีเลยนะ <laughs> เอาอุ้ยมันกระโดดเกินนะ มันกระโดดเกินไปแล้วนะ อุ้ยรอยเท้ามันเยอะแยะไปหมดเลยอะแถวเนี้ย <laughs> เออทำไมทำไม นี่เห็นเล่นแมรี่ไปเป็นแล้วบูลลี่ใหญ่เลยนะโอ้โหไม่ไหวเลยนะเขาคนนี้นะ ไปไปไปอันนี้คุณหมออยากโดนสักทีหนึ่งหรออยากโดนสักทีหนึ่งหรอชอบจังเลยอ่ะวิ่งมาหา hunter เนี่ยฮะ อ่าวะบินไปแล้วหนึ่งคนนะบินสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น อ๋อ อ๋อ มีเปิดหูขึ้นตรงนี้นะแต่เป็นเซียนะครับ จังหวะนี้เราต้องไล่เซียก่อนนะครับนะ อ่ายังไงจังหวะนี้อ่าก็บอกโอ้ฮันโน่โดนก่อนนะโดนก่อนนะ อ๋อยังไงครับมาครับผม มานั่งเก้าอี้กันก่อนนะครับนะเสียตายแล้วนะครับผมโอ้โหอย่างนี้แบบหมดแรงจัดอะ <laughs> โอ้ยคนมาเล่นแมรี่ไม่เป็นเหรอเนาะเออแล้วคนดูนี้ก็ชอบจังเลยผมเล่นแมรี่ผมเล่นไม่เป็น อ้าวว่าจุดเครื่องบอกจุดว่าโอ้โหคุณหมอนี่มันใจดีเหลือเกินนะ ใจดีแบบนี้ไปเดี๋ยวพี่พาไปส่งส่งที่เก้าอี้นะโอ้ยติดติดติด ทำไมคุณหมอมอบเหอะเออมอบจริงอืมอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ แม่แมรี่บอกแล้วนะอย่าดื้อนะทำไมแม่แม่เสียงแมนยังเลยอ่ะแม่ <laughs> แม่แมรี่บอกแล้วนะว่าอย่าดื้ออย่าดื้อแม่เสียงแม่งสุดยอด โอเคผมนะก็เป็นไงกันบ้างฮะในส่วนของ skin มาดามสิบสามเอ้ยไม่ใช่มาดามสิบสามมาดามเลยเทศกาลสีเลือดมาดามสิบสามอะไรล่ะพีทเอ้ยมั่วหมดแล้วเนี่ย ใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดการอัพวิดีโอใหม่ๆของผมนะวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม